MicroStrategy ทำธุรกิจอะไร ทำไมถึงกลายเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลกได้ เพราะนี่คือเกมธุรกิจที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้แทบไม่มีใครกล้าเล่น จากบริษัทไอทีธรรมดาเขาเปลี่ยนตัวเองยังไง ให้กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลวงการคริปโตที่โลกต้องจับตา แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ MicroStrategy อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นขอเริ่มต้นทำความรู้จักบริษัทนี้กันก่อนนะคะ ว่าเขาทำมาหากินอะไร และต้องชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า MicroStrategy เขาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Strategy เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ แต่คลิปนี้นะคะเพื่อที่จะให้คุ้นหูระดาขอใช้เป็นคำว่า MicroStrategy ละกันค่ะ MicroStrategy ก่อตั้งขึ้นในปี 1989 โดยไมเคิล เซเลอร์พร้อมกับเพื่อนอีก 2 คน ซานจูบันซานและโทมัสพา บริษัทนี้ดำเนินธุรกิจด้านซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า Business Intelligence หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการช่วยให้องค์กรสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากเพื่อประกอบการตัดสินใจทางธุรกิจ ผลิตภัณฑ์หลักคือแพลตฟอร์ม Strategy One ที่ช่วยสร้างแดชบอร์ด รายงานและวิเคราะห์ข้อมูล โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นองค์กรขนาดใหญ่และหน่วยงานรัฐบาลในหลายอุตสาหกรรม แต่ต้องบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาธุรกิจนี้เริ่มเผชิญกับความท้าทาย รายได้โดยรวมชะลอตัวลง พูดง่ายๆก็คือว่าธุรกิจหลักของเขามีคู่แข่งเป็นระดับ Microsoft ที่มี product แบบเดียวกันในราคาที่แข่งขันได้นั่นเอง จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงเมื่อช่วงกลางปี 2020 ท่ามกลางวิกฤตโควิดที่ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกอัดฉีดเงินเข้าระบบมหาศาล ไมเคิล เซลเลอร์ CEO ในตอนนั้น กังวลว่าเงินสดที่บริษัทเก็บไว้จะมีค่าลดลงเรื่อยๆจากภาวะเงินเฟ้อ โดยเซลเลอร์มองว่าเงินสดก็เป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลาย เขาจึงมองหาที่เก็บมูลค่าที่ดีกว่า หลังจากทำการศึกษาอย่างหนักนะคะ สุดท้ายเขาก็หักมุมจากคนที่เคยวิจารณ์ Bitcoin ในปี 2013 มาสู่การเป็นสาวกตัวยงในที่สุดค่ะ และแล้วในวันที่ 11 สิงหาคม 2020 MicroStrategy ประกาศซื้อ Bitcoin ครั้งแรกที่ 21,454 Bitcoin มูลค่ากว่า 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเอาเงินสดสำรองที่มีอยู่ของบริษัทนั่นแหละค่ะไปลงทุน ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงในวงการธุรกิจ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และหลังจากนั้นนะคะต้องบอกว่าบริษัทก็เดินหน้าซื้อ Bitcoin มาอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดยั้งเลยล่ะค่ะ เปลี่ยนโฉมจากการเป็นแค่บริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดา ให้กลายเป็นวาฬยักษ์ในโลกคริปโตในที่สุด ข้อมูลล่าสุดณเมษายนนี้นะคะ MicroStrategy ถือ Bitcoin มากถึง 531,644 Bitcoin คิดเป็นกว่า 2.5% ของ Bitcoin ทั้งหมดที่มีอยู่ 21 ล้านเหรียญสำหรับราคาที่พวกเขาซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ราว 67,556 ดอลลาร์ต่อ Bitcoin รวมเป็นเงินลงทุนแล้วกว่า 35,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว และประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าหุ้นของ MicroStrategy มีมูลค่าสูงกว่ามูลค่า Bitcoin ที่ถืออยู่เกือบ 2 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นการสะท้อนว่า นักลงทุนให้ค่าพรีเมียมกับบริษัทนี้ที่ไม่ใช่แค่เพราะถือ Bitcoin เยอะ แต่เพราะเชื่อว่า MicroStrategy จะเดินหน้าเก็บ Bitcoin เพิ่มอีกได้เรื่อยๆ พูดให้เห็นภาพก็คือว่านักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อแค่หุ้นเพื่อถือ Bitcoin ทางอ้อมนะคะ แต่ซื้อเพราะเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของบริษัทที่กำลังกลายเป็นเหมือนตั๋วทองของคนที่อยากเกาะกระแส Bitcoin ในระยะยาวนั่นเอง ต้องบอกว่าวันนี้นะคะตลาดแทบจะไม่ได้มอง MicroStrategy เป็นบริษัทซอฟต์แวร์แล้ว แต่เป็นเหมือนตัวแทนของการลงทุน Bitcoin ที่ใช้การบริหารจัดการเชิงรุกและใช้ leverage หรือพูดง่ายๆก็คือการลงทุนด้วยเงินคนอื่นเพื่อสะสมเหรียญอย่างจริงจัง และนี่คือ 3 ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสรุปกันว่า MicroStrategy เปลี่ยนตัวเองจากธุรกิจซอฟต์แวร์ได้ไว จนกลายมาเป็นบริษัทที่ถือครอง Bitcoin มากที่สุดในโลกขนาดนี้ได้ยังไง และอะไรคือความเสี่ยงที่ต้องระวัง ประเด็นที่ 1 ความสุดโต่งของ CEO จากการที่เขาเห็นปัญหาจากการพิมพ์เงินมหาศาลเมื่อช่วงโควิด เซเลอร์ตระหนักดีว่าเงินสูญเสียมูลค่าลงทุกวัน โดยเขามอง Bitcoin ต่างจากคนอื่น เขาไม่ได้เห็นเป็นแค่สินทรัพย์เก็งกำไร เซเลอร์ศึกษาประวัติศาสตร์การเงินย้อนหลังหลายพันปี และเชื่อว่า Bitcoin คือทองคำดิจิทัลที่เหนือกว่าทองคำแบบดั้งเดิมอีก เพราะคุณสมบัติที่ดีกว่าทั้งในเรื่องของการเคลื่อนย้าย การแบ่งย่อย และการตรวจสอบความขาดแคลนได้ทางคณิตศาสตร์ โดยเขาทุ่มเวลาให้กับการศึกษา Bitcoin อย่างลึกซึ้ง จากคนที่ไม่เคยเชื่อมั่น กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถอธิบายทฤษฎีและเทคโนโลยีเบื้องหลังได้อย่างละเอียด จนได้รับฉายาว่า Bitcoinologist หรือนักศึกษา Bitcoin ต้องบอกว่าเซเลอร์ไม่เพียงเข้าใจถึงคุณค่าของ Bitcoin ในฐานะเครื่องมือต่อต้านเงินเฟ้อ แต่ยังเชื่อมั่นว่านี่คืออนาคตของระบบการเงินในระดับโลก และเมื่อโอกาสมาถึงในช่วงโควิด เขาจึงไม่ลังเลที่ตัดสินใจครั้งใหญ่นั่นเอง ประเด็นที่ 2 สูตรการระดมทุนสุดฉลาด หลายคนอาจสงสัยว่า MicroStrategy มีเงินมาจากไหนถึงซื้อ Bitcoin ได้มากขนาดนี้ใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนว่าเงินที่ได้มาจากการขายซอฟต์แวร์คงไม่พอหรอกค่ะ ดังนั้นพวกเขาก็เลยต้องหาวิธีระดมทุนแบบใหม่ ที่สามารถซื้อ Bitcoin ได้อย่างต่อเนื่อง โดยใช้กลยุทธ์ทางการเงินที่ค่อนข้างซับซ้อน โดยสูตรลับของพวกเขาคือ 1. ขายหุ้นอัตโนมัติตามราคาตลาด อธิบายก็คือว่าเมื่อราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้น พวกเขาจะขายหุ้นออกสู่ตลาดทันที เพื่อรับเงินมาใช้ซื้อ Bitcoin โดยไม่ต้องแจ้งให้ใครทราบล่วงหน้า 2. ออกหุ้นกู้แปลงสภาพ พวกเขาขายหุ้นกู้ที่ให้ดอกเบี้ยต่ำหรือบางครั้งแทบไม่มีดอกเบี้ยเลย แต่หุ้นกู้เหล่านี้สามารถแปลงเป็นหุ้นของบริษัทได้ในอนาคต 3. ออกหุ้นบุริมสิทธิ์ระดมทุนจากนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคงมากกว่าการลงทุนในหุ้นสามัญโดยให้สิทธิพิเศษกับผู้ถือหุ้นเหล่านี้ ด้วยกลยุทธ์เหล่านี้นะคะทำให้ MicroStrategy สามารถระดมทุนได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อซื้อ Bitcoin ค่ะ และที่ฉลาดไปกว่านั้นนะคะ เขามีการสร้างวงจรที่เสริมกันและกันด้วย ทุกคนดูจากแผนภาพนี้ค่ะ เมื่อ Bitcoin ราคาขึ้น หุ้นของ MicroStrategy ก็จะพุ่งตามไปด้วย แล้วเขาก็มีการขายหุ้นทำให้ได้เงินมากขึ้น แล้วเอาเงินนั้นเนี่ยไปซื้อ Bitcoin เพิ่ม Bitcoin ก็ราคาขึ้นอีก ก็วนกันไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ และล่าสุดยังประกาศแผนระดมทุนเพิ่มอีก 42,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงปี 2025 ถึง 2027 เพื่อซื้อ Bitcoin เพิ่ม ต้องบอกว่ากลยุทธ์การเงินที่ซับซ้อนแบบนี้นะคะทำให้ MicroStrategy สามารถสะสม Bitcoin ได้มากกว่าที่จะทำด้วยเงินสดที่มีอยู่เดิมหลายเท่าตัว และวิธีการแบบนี้ MicroStrategy ก็ทำเป็นเจ้าแรกซะด้วยค่ะ แต่ต่อมาก็มีอีกหลายบริษัทที่เอาเป็นเยี่ยงอย่างเหมือนกัน ประเด็นที่ 3ศรัทธาในระยะยาวในวันที่ทุกคนกลัว สิ่งที่ทำให้ MicroStrategy โดดเด่นคือความมุ่งมั่นไม่เปลี่ยนแปลงแม้ในช่วงวิกฤต ในช่วงปี 2022 เมื่อราคา Bitcoin ดิ่งลงอย่างหนัก บริษัทอื่นๆ รวมถึง Tesla เนี่ยนะคะ ก็มีการชะลอหรือว่าหยุดการซื้อ บางแห่งก็ถึงกับขายทิ้ง แต่สำหรับ MicroStrategy ไม่จ้ากลับเดินหน้าซื้อเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกว่าในช่วงนั้นบริษัทต้องบันทึกผลขาดทุนทางบัญชีมหาศาลถึงพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ไมเคิล เซลเลอร์ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า เราซื้อเพื่อถือระยะยาว 10 ปี ไม่ใช่ 10 เดือน และปฏิเสธการขายแม้แต่เหรียญเดียว ด้วยกลยุทธ์กล้าเมื่อคนอื่นกลัวนี้ทำให้ MicroStrategy ได้ Bitcoin ราคาต่ำจำนวนมาก และสร้างต้นทุนเฉลี่ยที่ดีในระยะยาว ต้องบอกว่าความสำเร็จของ MicroStrategy จึงขึ้นอยู่กับการเพิ่มขึ้นของราคา Bitcoin ในระยะยาว และความสามารถในการเข้าถึงตลาดทุนด้วยเงื่อนไขที่ดี เพื่อเป็นเงินทุนในการชำระหนี้และสะสมต่อไปนั่นเอง จากเรื่องราวที่เล่ามานะคะ อยากจะชวนทุกคนมาดูผลประกอบการกับความเสี่ยงในอนาคตของ MicroStrategy กันซะหน่อย เพราะว่ามันน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ MicroStrategy ใช้ Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองหลักทำให้ผลประกอบการของบริษัทผันผวนอย่างมากตามราคา Bitcoin เพราะกฎบัญชีเดิมบังคับให้บันทึกขาดทุนเมื่อราคา Bitcoin ตกลง แต่อย่าลืมนะคะ เขาไม่สามารถบันทึกกำไรได้เมื่อราคาขึ้น เพราะว่าไม่มีการขาย Bitcoin แม้แต่เหรียญเดียว ซึ่งทำให้ในปี 2022 บริษัทขาดทุนสุทธิถึงเกือบ 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2025 นะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาตรฐานบัญชีใหม่ที่ทำให้วัดมูลค่าคริปโตตามราคาตลาดได้ทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นมากขึ้น แต่ก็นำมาซึ่งความผันผวนของกำไรและขาดทุนตามราคา Bitcoin เหมือนเดิมค่ะ ขณะที่ธุรกิจซอฟต์แวร์ดั้งเดิมแม้ว่ายังคงสร้างกำไรขั้นต้นที่สูงอยู่ที่ราว 70-72% แต่โดยรวมแล้วกำไรจากการดำเนินงานนั้นกลับแทบไม่มี แน่นอนว่ากลยุทธ์ธุรกิจแบบนี้ไม่ได้ปราศจากความเสี่ยงไปซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าธุรกิจแบบนี้จะอุดมไปด้วย ความผันผวนสุดขั้ว ถ้าราคา Bitcoin ดิ่งลงหนัก บริษัทอาจมีปัญหาชำระหนี้ ภาระหนี้สินมหาศาล มีหนี้รวมกว่า 8,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหุ้นบุริมสิทธิ์อีก 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การกระจายหุ้นต่อเนื่อง ผู้ถือหุ้นเดิมถูกลดสัดส่วนออกจากการออกหุ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง ความไม่แน่นอนทางด้านกฎหมาย ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าพรุ่งนี้จะมีกฎใหม่มาควบคุมคริปโตอีกหรือเปล่า และที่สำคัญคือธุรกิจหลักไม่สดใส ซอฟต์แวร์ที่เป็นหัวใจดั้งเดิมกำลังแข่งขันหนักและโตช้า แต่ถ้ามองในแง่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin พุ่งไปตามที่เซลเลอร์คาดหวัง ไม่แน่ว่า MicroStrategy อาจจะกลายเป็นบริษัทที่มูลค่าระดับแสนล้านเลยก็ว่าได้ แต่ก็ไม่มีใครรู้อนาคตใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่กับวิธีการแบบเซลเลอร์นะคะ แต่ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาทางธุรกิจที่น่าสนใจไม่น้อย จากการปรับตัวและหาทางเลือกใหม่ๆ ให้กับบริษัทค่ะ แต่ใดๆนะคะ นักลงทุนก็ต้องทำความเข้าใจความเสี่ยงใหม่ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในโลกธุรกิจในยุคเทคโนโลยีแบบนี้ค่ะ เพราะบางกลยุทธ์มันอาจจะกลายเป็นแค่ money game ของใครบางคนเท่านั้นเอง ติดตามเรื่องราวความเป็นไปของโลกยุคใหม่ Digital Economy และ Future of Finance กับรดา ลภัสรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ